วันนี้จะพามา What's in my bag ว่าอะไรที่เอาติดตัวไปทุกทริปมาดูกันเลย อย่างแรกเลยกระเป๋าสตางค์มีบัตรประชาชน บัตรเครดิต เงินสดอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาด ต่อไปหูฟังสำหรับฟังเพลงระหว่างทางดูซีรีส์หรือแม้แต่ทำงานบนรถไฟอันนี้ต้องมี มือถืออันนี้สำคัญมากใช้ดูแผนที่ถ่ายรูปติดต่อคนอื่นแทบทุกอย่างในเครื่องนี้เลย แต่รู้ไหมปัญหาใหญ่ที่สุดของสายเที่ยวคืออะไร นั่นก็คือแบตหมด โอ๊ยเพราะงั้นไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยในกระเป๋าคือ Q Plus Power Bank Magnetic หมื่น มิลลิแอมป์ สิบห้า วัตต์ ที่ต้องเป็นตัวนี้อย่างแรกเลย สวยบางเบา ดีไซน์มินิมอลสวยงาม พกพาง่ายมาก ใส่กระเป๋าไม่หนัก เข้ากับทุกสไตล์ สอง ปลอดภัยผ่านมาตรฐาน Triple C ใช้ได้สบายใจไม่ต้องกังวลเรื่องอันตราย สาม จอ แอล อี ดี Display บอกเปอร์เซ็นต์แบตชัดเจน ไม่ต้องเดาว่าเหลือแบตเท่าไหร่ วางแผนการใช้งานได้สะดวก และสุดท้ายที่ทำให้ตัวนี้เป็น must have คือ MagSafe สิบห้า วัตต์ แค่แปะกับโทรศัพท์ก็ติดแน่นเลย ไม่ต้องพกสายชาร์จ ไม่ต้องเสียบสายให้ยุ่งยาก ใช้มือถือไปชาร์จไปได้เลย ดูแผนที่ถ่ายรูปเช็คอินทำอะไรก็ได้ไม่สะดุด นี่คือ What's in my bag ของถิง ก่อนเดินทาง อย่าลืม checklist ให้ครบ จะได้เดินทางสบายใจ ไม่มีสะดุดตลอดทั้งทริป ชีวิตติด Power Bank Q Plus เติมพลังให้มือถือ พร้อมทุกที่ทุกเวลา สวยบางเบา ปลอดภัยมาตรฐาน Triple C MagSafe สิบห้า วัตต์ ชาร์จไว จอ แอล อี ดี ชัดเจนช็อปสินค้าไอทีต้องที่ BaNANA